มันมาแล้วนะครับทุกคนตัวที่ทำลายสมดุลเกมในฝั่งปีศาจก็คือวัคซีนแมนร่างสองนั่นเอง โดยตัวนี้เนี่ยก็จะมี skill ulti ที่เหมือนกับทัตสึมากิร่างสองเลยนะครับ ก็คือทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยติดสถานะสนามพลังนั่นเอง เท่าที่ผมอ่าน skill มาตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในฝั่งปีศาจนะครับ แต่อาจจะเก่งไม่เท่าทัตสึมากิร่างสองนะ เพราะว่าทัตสึมากิร่างสองเนี่ยมันมีฟื้นฟูเลือดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันตายยากมากๆนะครับ จนมันสามารถยืนได้ครบ สิบ turn แบบชิลๆ แต่วัคซีนแมนร่างนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ มันก็มีความสามารถหลายๆอย่างที่ทัตสึมากิร่างสองไม่มี จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดู skill ของตัวนี้กันเลยดีกว่า โดย skill แรกของตัวนี้นะครับ จะเป็นการโจมตี สอง ฮิตใส่เป้าหมายเดียว สร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้เป้าหมายติดสนามพลัง เป็นเวลา หนึ่ง รอบนะครับ ก่อนกระทำเนี่ยจะได้รับความเสียหายต่อเนื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนกระทำเนี่ยก็คือก่อนที่จะทำการเคลื่อนไหวนะครับ ส่วน skill ulti เนี่ยจะเป็นการโจมตี สาม ฮิตนะครับ ใส่ศัตรูทั้งทีมสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นี่คือความเสียหายนะครับ แต่ถ้าอยู่ในร่างใหญ่เนี่ยจะเพิ่ม damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอตัวนี้เนี่ยน่าจะมีสองร่างนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรูปร่างเดียวกัน แค่ตัวมันจะขยายใหญ่กว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ นอกจากนั้นยังมีโอกาสอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ศัตรูทั้งหมดจะติดสนามพลังเป็นเวลาหนึ่งรอบ ก่อนกระทำการเคลื่อนไหวนะครับ จะได้รับ damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสถานะเดียวกับทัตสึมากิเลยนะครับ และ damage ต่อเนื่องเนี่ยก็เท่ากับทัตสึมากิด้วย ก็มาต่อที่ skill passive นะครับ หลังจากตัวละครใดๆเคลื่อนไหวสนามพลังของศัตรูทั้งหมดจะระเบิด skill นี้จะคล้ายๆกับการกระจาย damage ต่อเนื่องของวัคซีนแมนร่างแรกนะครับ แต่มันบอกว่าเป็นการระเบิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะคล้ายกับของบอลทองมากกว่า damage ของ passive ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันแรงมากๆนะ ในวงเล็บเนี่ยเขาบอกว่าความเสียหายดั้งเดิมจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายประเภทระเบิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ความเสียหายดั้งเดิมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ถ้าเอาที่ผมเข้าใจเนี่ยมันน่าจะเป็น damage จากสถานะสนามพลังนะครับที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ damage ตรงนั้นน่าจะหายไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น damage ระเบิดใส่ศัตรูทั้งทีมแทน passive ระเบิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ สาม ครั้งต่อรอบนะครับ และหลังจากที่มันทำการระเบิดมันจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างใหญ่ ร่างใหญ่เนี่ยก็จะมี damage ulti เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ และหลังจากได้รับความเสียหายและแรงมันจะคืนชีพด้วย เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุด สอง ครั้ง ตัวนี้ก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะครับ เพราะว่ามีการตายถึง สอง ครั้ง แต่ก็ยังเทียบทัตสึมากิร่างสองไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าทัตมันเด้งเลือดได้ตลอดเวลานะครับ จนครบ turn ที่สิบ แต่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็เก่งที่สุดในฝั่งปีศาจ จะเข้ามาปั่นป่วนในฝั่งปีศาจอย่างมากนะครับ ไม่ต่างจากทัตสึมากิร่างสองเลย แล้วก็สามารถเอาไป combo ทัตสึมากิร่างสองได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี skill ulti เหมือนกัน วันนี้ผมก็แค่เอามารีวิว skill เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้พาไปดูตอนต่อสู้จริง เพราะว่าตัวนี้มันยังไม่เปิดให้สุ่มนะครับ มันจะเปิดให้สุ่มวันที่หนึ่งมีนาคม เดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ